โชคดีนะคะได้แต่งงานเป็นเรื่องเป็นราวเรียกว่ามีสามีเป็นของตัวเอง
จ้ะ
เขาก็เมาส์กันอีกรีบร้อนมีผัวมากเลยประกาศออกทาง
ว่า
Facebook อุ้ยอะไรกัน
<coughs> อันนี้ไม่ไม่ได้รีบร้อนนะคะ คือแต่งกันมาก่อนแล้ว
เนี่ยนี่นะนะนี่สามีเหรอคะ
จ้ะ
อุ้ยตายใช่คนที่มาส่งเธอในสตูดิโอเมื่อกี้ป่ะ
นั่นแหละค่ะ
คนเดียวกันเหรอ
คนเดียวกันค่ะ
ทำไมมันแปลงร่างได้เยอะอย่างนั้นล่ะ เลี้ยงอีท่าไหนถ้าสามีอ้วนซะจนเป็นอย่างนี้ไปแล้วไม่เหมือนในรูปเลย
<laughs> แก่แล้วค่ะ แก่แล้ว
เหรอคะตอนนี้อายุเท่าไหร่ตอนตอนที่แต่งงานเนี่ย
ประมาณยี่สิบสามค่ะ
เหรอคะแต่งงานกันกี่ปีแล้วคะเนี่ย
สิบสี่ สิบห้าปีแล้วค่ะ
อ้ายสิบสี่สิบห้าเพิ่งมีลูกเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมถึงได้มีลูกช้าจังล่ะ
ก็คือตอนนั้นก็ยังคุมไว้อะค่ะ ยังคุมไว้เพราะว่าเรายังมีเพลงอยู่ แต่ถามว่าปิดบังแฟนเพลงไหมยุ้ยไม่ได้ปิดบังเลย เพราะว่ายุ้ยก็บอกว่ายุ้ยมีแฟน
แล้วทำไมถึงต้องประกาศผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ไม่ไม่ไม่ได้ประกาศผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ แต่ว่ามันเป็นยุ้ยเอาลงของยุ้ยปกติอยู่แล้วค่ะ แล้วทีนี้คือเราท้องด้วย แล้วก็เออติดต่อกับทางพี่ดัมมี่ได้ว่าเออเราจะออกรายการอะไรแล้วเราแบบจะบอกกับแฟนเพลงแล้วว่าเราเนี่ยท้องแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เออเลยเอารูปลงให้แฟนเพลงได้ชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแต่งงานกันมานานแล้วค่ะ
เหรอคะ ขออนุญาตเออให้ตากล้อง หันไปหาสามีหน่อยได้ไหมคะ ไหนคะสามี อ๋อตายแล้วหล่อเชียวไอ้ตายแล้ว
เป็นชั้นๆเลยอะ
<laughs> ยืนยืนยืนรับเลยนะครับผมเองครับเอ่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับตายตายหาสามีได้เข้าท่าดีเหมือนกันนะคะคมเข้มพอๆกัน
เมื่อกี้ยังถามหนูอยู่เลยทำไมเธอเอาตานี่เลย
แหมฉันอุตส่าห์จะสุภาพเธอก็เล่นซะเองเลยนะคะทำไมเอาแต่คนที่เป็นผัวล่ะ
ก็ดีถูกชะตาดีค่ะ ก็ดี
มัน มันมีอะไรดี มันมีอะไรดีเหรอคะแต่คนเนี้ย
เมื่อกี้ที่ห้องแต่งตัวถามหนูว่าอะไรนะมันใหญ่มันอะไร
<laughs> มันมีอะไรดีถูกใจเหรอคะ
มันคือยุ้ยก็อยู่แต่บนรถตู้กับพ่อนะคะเขาเป็นลูกวงนะเขาเป็นลูกน้องยุ้ยนะคะยุ้ยจีบเองอะไรเองเสร็จเรียบร้อยเลย
เออฉันก็ไม่กล้าถามแต่เขาเมากันว่าคนนี้เธอเป็นคนจัดการเองเลยปั้มเขาเองอะไรเขาเองหมด
จ้ะ ไม่ได้ถึงกับปั้มค่ะไอ้ตอนปั้มนะต่างคนต่างปั้ม
เอาไอ้ตายแล้ว เขาบอกว่าเธอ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 เป็นคือหมายความว่าเขาเป็นลูกวงเหมือนประมาณว่าเขาเป็นลูกน้อง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเขาก็ไม่มีสิทธิ์จะมาจีบยุ้ยอยู่แล้ว
อืม เออแต่ยุ้ยก็
ซึ่ง พ่อก็ห่วง
ยุ้ยมองเห็นอะไรดีเหรอคะตรงนั้น
ยุ้ยว่าเขาคงต้องอยู่ในโอวาทยุ้ยได้อะ อะไรอย่างเงี้ย้
โอ ใช่ไหม
ค่ะ
เธอยอมรับเหรอว่าตัวเธอมีบุคลิกของความเป็นผู้หญิงที่เป็นผู้นำสูง
ประมาณนั้นค่ะ
เอาแต่ใจชี้นิ้ว
จ้ะ <laughs> อุ้ยเข้าคอ
แต่ แต่ฉันก็ได้ข่าวว่าต่อหน้าก็จะเป็นเย้เย้เย้แต่พอลับหลังพอผัวเรียกย้อยขา
อันนั้นมันเป็นบางเวลา
อ้าว จีบกันนานไหมคะกว่าจะตกลงปรงใจกันนะ
อู้สองปีค่ะ
แต่มีคนเขาบอกว่ามันไม่เหมาะสมตรงที่เขาจนเงินทองก็ไม่ค่อยจะมี
โถ ก็
เขาเมาส์กันละสิ
คือยุ้ยก็ทำทำทำมาหากินเองได้นะคะแหมแล้วยังยุ้ยน่ะสวยอะไรนักหนาเดี๋ยวจะได้ผัวรวยอะไรมากมาย
โอ้จริงแล้วคุณผู้ชมนะดูสิน้องยุ้ยตอบออกมาทำให้เดียนเนี่ยสะอึกไปเลยคนบางคนชอบคิดว่าตัวเองดีเด่ขนาดไหนจะต้องหาเนื้อคู่มาดี
ใช่ค่ะ
มีก็บุญแล้วนะ
ใช่ค่ะไม่ไม่ไปเป็นเมียน้อยใครไม่ไปแย่งใครเข้ามาก็พอแล้ว
สมัยนี้ก็เออ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วเห็นอาจารย์ทราบข่าวว่าอยู่กันตั้งสิบกว่าปีคุมไม่อยากให้มีลูกเพราะว่า
ก็ตอนนั้นยังไม่พร้อมอะค่ะเรายังเด็กด้วยแล้วก็ยุ้ยก็ยังทำงานอยู่ยังยังติดสัญญากับ โฟร์ เอส อะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็
อ๋อก็เลยไม่อยากท้องไส้มาตอนนั้นเดี๋ยวก็ทำงานให้เขาไม่ได้
ใช่ ใช่ค่ะ
อืมแล้วตัดสินใจมีลูกเอาเมื่อไหร่ล่ะคะยุ้ย
ก็มีลูกช่วงที่พอคุณพ่อเสียไปสักสองสามปีเนี่ยยุ้ยก็มีความรู้สึกว่า
ภาระต่างๆเบาบางลง
ใช่ค่ะแล้วก็เอออายุมันสามสิบกว่าแล้วเนาะน่าจะมีแล้ว
อืม อ่ะไม่มีเดี๋ยวก็อดเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะก็เลยตัดสินใจมีแล้วการมีเที่ยวนี้คือมีแบบธรรมชาติหรือไปทำกิฟทำอะไรคะ
ก็เออ มีเถอะ ธรรมชาติเลยค่ะ
ธรรมชาติเลยนะคะเห็นบอกพอคลอดลูกจะเห่อลูกมากตายอะไรก็ให้ทำไมคะลูกเทวดามาเกิดเหรอคะ
<laughs> นี่ไง
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
คือไม่ได้ถึงขนาดจะต้องอะไรขนาดนั้นยุ้ยก็ไม่ได้เลี้ยงลูกแบบว่าผู้ดีมากตามใจมากอะไรอย่างนั้นนะคะ
โอ้ยหน้าเหมือนยุ้ยน่ารักอ่ะ
<laughs> ยุ้ยก็แบบว่า
โอ้ยน่ารักเนาะแก้มเป็นพวงเชียว
เลี้ยงแบบชาวบ้านด้วยผสม
ดูแก้มมันลากปากห้อยลงมาเลยอ่ะแก้มหนักเนาะ
<laughs> ค่ะ
โอ้โหตอนที่ถ่ายนี้อายุเท่าไหร่อ่ะ
อืมเมื่อประมาณ สามสี่ เดือนที่แล้วเองค่ะ
เหรอคะเห็นบอกว่าเธอเลี้ยงลูกแบบตามจิตตามใจมากเลยเขาเมาส์มอยกัน
ไม่ไม่แล้วค่ะไม่ถึงขนาดตามใจหรอกเพียงแต่ว่าในช่วงเวลาที่ยุ้ยเด็กๆอายุไม่มีเนาะ
อื
แล้วก็แบบว่า
ม
คือเราลำบากทำงานมาตั้งแต่เด็กนะคะก็เลยอยากให้ลูกได้ตรงนี้มากกว่าเราอะไรเงี้ย
อืมคำพูดคำนี้ฟังเสร็จแล้วมันแบบ มันสะอึกเหมือนน้ำตามันตกอยู่ข้างในนะ <laughs> คนเป็นแม่เป็นพ่อ ไม่อายหรอกคุณผู้ชมที่จะบอกกับใครต่อใครว่าตอนเราเด็กๆเราไม่มี
ใช่ค่ะ ยุ้ยก็มีตุ๊กตาอยู่ตัวเดียวเองนะตอนเด็กๆอะค่ะแบบว่าเออพ่อแม่เป็นลิเกก็ก็คือลิเกก็ค่าตัวก็ร้อยกว่าบาทอะแม่อะ
อืม
ก็คือเราไม่ได้มีของเล่นอะไรเยอะแยะอะไรเงี้ยค่ะอย่างอย่างนี้เรามีโอกาสให้ลูกได้เนี่ยก็ให้เต็มที่ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาอะไรต่อมีอะไรเราก็ให้สุดๆอะค่ะเท่าที่เราจะทำได้
อืม ยุ้ยยังจดจำวันที่ตัวเองลำบากตอนเป็นเด็กๆได้มา
ได้ค่ะ
เหรอ
แล้วก็ขึ้นรถเมล์ไปเล่นลิเกกับแม่อะไรเงี้ยยุ้ยก็พยายามนะยุ้ยมีความคิดตั้งแต่เด็กแล้วค่ะว่าต้องร้องเพลงให้ได้มันจะได้ได้ตังค์มาช่วยพ่อแม่อะไรเงี้ยค่ะ
แล้วยุ้ยจะได้ร่ำได้เรียนหนังสืออะไรสักแค่ไหนอะเนี่ยเมื่อก็ต้องทำงานกับแม่ตั้งแต่เด็ก
ก็ถูๆไถๆไปอะค่ะไม่ได้เรียนเก่งอะไรมากมายด้วยก็แต่เราก็ต้องร้องร้องเพลงเป็นหลักไว้ก่อนตอนนั้นเพราะว่าพ่อแม่ คือพ่อก็แต่งงานมาแล้วพ่อก็แต่งงานแม่ก็แต่งงานมาแล้วอย่างเงี้ยคือทั้งคู่มาเจอกันในวัยที่แก่แล้วเหมือนกัน
อืม
แม่ก็มียุ้ยตอนสามสิบแปดแล้วอะค่ะ
แล้วเขามีลูกติดมาไหมแม่
แม่มีลูกติดสามคนพ่อมีลูกติดสามคน
ห้าคนเธอเป็นคนที่หก
ใช่ค่ะ
อือหือก็ถือว่าพี่น้องก็เยอะเหมือนกันนะ
ญาติเยอะเลยค่ะ
เออเออสมกับชื่ออัลบั้มชุดนี้เลยใช่ไหมคะถ้าญาติไม่เยอะป่านนี้คงดีกว่านี้ใช่ไหมอันนี้มันเยอะเหลือเกินใช่ไหมคะยุ้ยอาจารย์อาจารย์ถามหน่อยสิในความรู้สึกของเธอการเลี้ยงลูกของเธอเธอไม่อยากให้เป็นเหมือนอย่างที่เธอเป็น
<laughs> ใช่ค่ะ ประมาณนั้น อยากให้เป็นค่ะ อยากให้เขาลำบากคือยุ้ยเลี้ยงตาม step ของยุ้ยนะ อะไรที่ว่ายุ้ยไม่เข้าใจยุ้ยไม่ไม่รู้นะยุ้ยก็จะถามพี่ชายยุ้ยถามถามแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยุ้ยให้นมลูกเองไหม
ให้นมลูกเองค่ะ
หรอตอนคลอดเนี่ยยุ้ยนั่งเลี้ยงลูกเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวเปลี่ยนผ้าอ้อมยุ้ยทำเองหมดเลยเหรอ
ไม่ <laughs> ไม่ทำเองหมดค่ะสามีทำเองหมด
แม่ อ๋อให้สามีเลี้ยงลูกอ๋อดีนะคะเป็นเดียนจะทำหน้าที่เบ่งอย่างเดียวเลยเอามาอีกสักคนหนึ่งในเมื่อเขาเลี้ยงได้
ก็นั่นแหละยุ้ยมองการไกลยุ้ยก็เลยเอาเขาน่ะ
อ๋อเข้าใจค่ะโอ้ผัวอยู่ในโอวาทอย่างนี้นะใช้ได้เลยนะคะค่ะตั้งอนาคตไหมคะว่าลูกเนี่ยจะอยู่ในวงการลูกทุ่งด้วยสำหรับอนาคต
อ๋อ ค่ะ เขาชื่อลูกทุ่งเนาะมายุ้ยไม่ได้ยุ้ย
อ๋อตั้งชื่อได้ไงไม่รู้น้องลูกทุ่ง
น่ารักออก
น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะน้องลูกทุ่งอ่ะจะเอาเธอจะเอาเข้าวงการบันเทิงไหม
แล้วแต่เขาเลยค่ะ แต่ว่าที่ยุ้ยตั้งชื่อให้น้องลูกทุ่งเนี่ยเพราะว่าคือพ่อแม่น่ะเป็นลูกทุ่งเนาะยุ้ยเป็นลูกทุ่งเนี่ยยุ้ยไม่อยากให้เขาแบบว่าพอโตแล้วก็จะเป็นเหมือนน้องๆสมัยนี้ซึ่ง
ไปแรปบ้าง
ใช่ไม่รู้จักลูกทุ่งไม่ฟังไม่เอาไม่ชอบเชยอะไรเงี้ยยุ้ยไม่อยากให้เขารู้สึกอย่างนั้นยุ้ยก็เลยเป็นชื่อเขาไปเลยดีกว่า
เออ แต่อาจารย์ถามหน่อยสิถ้าเกิดวันหนึ่งลูกโตขึ้นมาเสร็จแล้วอะเขาเรียนหนังสือเก่งเขาจะเป็นหมอเขาเป็นวิศวกรหรือเขาเป็นอะไรแล้วเขาไม่ได้ใส่ใจตรงนี้เลยยุ้ยจะเสียใจไหม
ค่ะ ไม่เสียใจค่ะเพราะว่าหนูหนูก็มั่นใจในตัวลูกนะคะว่าเขาต้องรู้สึกสำนึกว่าเขาเติบโตมาด้วยน้ำเงินน้ำพักน้ำแรงของการเป็นลูกทุ่งของแม่ค่ะ
ค่ะแต่เดียนก็ยังแปลกใจนะถ้าเกิดคุณหมอคนเออคุณหมอกำลังจะเข้าทำการผ่าตัดเอออาจารย์ยิ่งศักดิ์คะอาจารย์มีหมอคนไหนดูแลคะอ๋อคุณหมอลูกทุ่งค่ะอ๋อเดียนว่าชื่อมันไม่น่าจะตามไปจนโตได้นะคะ
เด็กเขาต้องมีชื่อจริงแต่ว่ายุ้ยยังไม่ได้ตั้งนะคะแต่ว่ายุ้ย
เรายังไม่ได้ตั้งชื่อจริงใช่ไหมคะ
ใช่แต่ว่าจะให้พระท่านตั้งให้
ยุ้ยกะจะมีลูกกี่คนคะ
ยุ้ยยังมีอีกสัก
กับสามีคนนี้ค่ะ
กับสามีคนเดียวค่ะ
อ๋อกับสามีคนเดียวคนนี้ค่ะตั้งใจจะมีลูกกี่คนคะ
น่าจะสักสองคนค่ะอยากจะมีอีกสักคนนึงแต่ว่าตอนนี้ให้ให้มดลูกพักก่อนเนาะ
แต่เดียนคงไม่เชื่อนะคะว่าพักนะคะนะคะอยากมีอีกคนหนึ่งก็ขอให้ได้เป็นผู้หญิงเนาะ
จ้ะ
แล้วก็ขอให้สวยเหมือนคุณแม่โตขึ้นอย่างน้อยที่สุดฝันของยุ้ยจะได้เป็นจริงที่มียุ้ยจูเนียร์อีกหนึ่งคนก๊อปปี้เธอออกมาแล้วก็ร้องเพลงได้ตั้งแต่เด็กเนาะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ค่ะดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วยกดเลยครับกด กดสิ เร็ว กด